สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ช่อง ของผมนะครับ ก็ พอดีว่าเช่า เหรียญเอาไว้แล้วก็ ที่บ้าน คุณพ่อผมไม่ได้บอกว่าของมาส่งครับคาอยู่ตั้งแต่เดือนแปดนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิด แล้วก็เพิ่งจะมาเห็นนะครับ แล้วก็เลยเอามา ให้ดูกันนะครับ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดจุฬามณีนี่แหละ แต่ว่าเป็นรุ่น อ่าเขาเรียกว่ารุ่น ปฐม ปฐมพรหม จตุมหาราชิการุ่นหนึ่งนะครับ จะมีหลายเนื้อหาเลยนะ จะมีประมาณ ผมผมได้เหรียญเนี่ยมาเป็น เอ่อแล้วก็มีผงอีกสาม เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเหรียญ อ่าใกล้หน่อยนะ ขออนุญาตดึงเข้ามาอีกนิดนึง ไม่ใกล้ดีกว่า โอเค ครับ นี่นะครับ เหรียญ นะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะครับจตุมหาราชิการุ่นปฐมนะครับ พรหม จตุมหาราชิการุ่นหนึ่งนะครับ ที่บอกว่ารุ่นหนึ่งคือเป็นรุ่นรุ่นแรกที่มี ท้าวเวสสุวรรณนะครับสามปาง อยู่ใน เหรียญเดียวเลยนะครับเหรียญเดียวเลยนะครับ ก็ดังคำกล่าวของหลวงพ่อนะครับ ท่านได้กล่าวไว้ว่าเหรียญปฐมพรหมจตุมหาราชิการุ่นหนึ่ง ถือเป็นเหรียญที่ สุดๆแล้วนะครับของเมืองยักษ์แห่งวัดจุฬามณีนะครับเพราะว่ารวมทั้งสามปางนะครับคือหนึ่งก็คือ ท้าวสุวรรณพรหมมหาสูติเทพธาดานะครับคือองค์แรกสุดด้านบนนะครับ นะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโนหน้ายักษ์นะครับจะเป็นองค์ขวานะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณโนหน้าเทพนะครับจะเป็นองค์ซ้ายนะครับ ควรมีบูชาและติดตัวเสริมบารมี ปกปักรักษาประทานทรัพย์นับอนันต์นะครับ และที่สำคัญมีเต็กเหลงนะครับสัญลักษณ์ อำนาจประกาศสิทธิ์ใหญ่จากสวรรค์นะครับขึ้นอยู่กับท่านที่บูชาจะอธิษฐานขอพรให้ทุกความสำเร็จเป็นดั่งประกาศสิทธิ์สวรรค์นั้นได้ นะครับเต็กเหลงก็จะเป็นเหมือนโค้ดตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ โค้ดเหลงตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญ เนื้อ ทองทิพย์ก็ จะไม่ได้อยู่ตรงที่เดียวกับเนื้อเนื้อทองแดงนะครับ จะเป็น เนื้อทองแดงนี่ก็สร้างเยอะหน่อยนะครับก็จะห่วงหูจะมีเจาะแล้วก็พร้อมแขวนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญรุ่นเนื้อบนๆหรือว่าเหรียญอย่างเนื้อทองฝาบาทอย่างนี้นะครับ เนื้อทองทิพย์เนี่ย ก็จะไม่มีหูห่วงนะครับดูดีๆเนาะสามารถเอาไปเลี่ยมแล้วก็เลี่ยมเก็บผิวได้เลยแล้วก็ ห้อยคอบูชาได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ซีนเดิมยังไม่ได้แกะนะครับเลยไม่รู้ว่าเลขอะไรนะครับ นะแล้วก็ ส่วนผงนี่จะเป็นผง ผงจูซานะครับแล้วก็ผง พุทธคุณนะครับอีกผงหนึ่งผงเดี๋ยวขออนุญาตหาข้อมูลแป๊บหนึ่ง อ่าผมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับก็คือ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะเรียกสั้นๆว่าเหรียญรุ่นหนึ่งอ่าเหรียญ มีแล้วไม่จนนะครับนะครับแล้วก็เนื้อทองทิพย์เนี่ยนะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ นะครับเนื้อทองทิพย์นะครับก็ด้านหน้าก็บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นสามปางครับด้านหลังเนี่ยจะมีอาวุธทั้งห้านะครับก็จะมีกระบองนะครับมี กงจักรนะครับแล้วก็มีคาถาอ่าเขาเรียกว่าวชิรวุธใช่ไหม แล้วก็มีผ้าคาด นะครับ เหมือนรุ่นกอดหรือเหมือนเหมือนรุ่นเจริญเจริญทรัพย์นะครับด้านหลังอีกอันนึงก็เป็นดวงตานะครับ ดวงตา แล้วก็ถ้าเป็น เนื้อชนวนลมดำนะครับอันนี้นะฮะ รุ่นนี้สร้างอยู่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ รุ่นนี้ก็จะหาง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าสร้างเยอะนะครับ รุ่นทองทิพย์นี่ก็สร้างประมาณเนี่ยครับเกือบ เก้าพัน องค์นะครับ ยังพอหาได้นะผมว่านะครับ ราคาวัดอาจจะปรับขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ไม่ชัวร์นะ แล้วก็เป็นเนื้อเนื้อผงไม้ขนุนนะครับ เนื้อสีแดงนะครับอันนี้นะครับเพื่อจะหนุนนำนะครับหนุนดวงหนุนโชคนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อผงไม้ขนุนนะครับ จัดสร้างทั้งหมด สองหมื่น เหรียญนะครับ สองหมื่น องค์นะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเพราะว่า เนื้อผงเปิดแกะได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะครับทั้งเป็นเนื้อเหรียญเนื้อผงครับนี่นะครับอาวุธทั้งห้านะครับ ก็จะมีกระบองตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมี กงจักรนะครับแล้วก็วชิรวุธนะครับตรงนี้เป็นผ้าคาด ศีรษะนะครับแล้วก็ดวงตาสวรรค์นะครับ ประกอบด้วยยันอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ผมแต่ผมมองผมคิดว่าส่วนตัวผมคิดว่า รุ่นนี้เนื้อผง ปั๊มค่อนข้างตื้นนะครับ แต่ที่แต่ที่ส่องดูดูนะครับ ผมคิดว่า ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ อย่างด้านหลังเนี่ยสังเกตได้ว่า จะ เหมือนว่าจะตื้นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยชัด ก็ชัดแหละ แต่ว่าแบบถ้าเป็นผงรุ่นก่อนๆจะชัดกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงไม้ขนุนนะครับ หนุนนำหนุนดวงหนุนโชคนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ต่อมาเป็น เนื้อผงไม้ราชพฤกษ์นะครับ อันนี้อันนี้เนื้อผงไม้ราชพฤกษ์นะครับ สีออกเหลืองๆทองๆนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเนื้อผงไม้ทองหลางเหมือนรุ่นปลดหนี้นะ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็น เนื้อผงไม้ราชพฤกษ์นะครับ ก็สร้าง สองหมื่น องค์เหมือนกันนะครับ เท่ากันกับเนื้อผงไม้ขนุนนะครับ อ่านะครับ เนื้อผงไม้ราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น เนื้อผงไม้ไผ่สีสุกนะครับอ๋อไม่ใช่เนื้อผงพุทธคุณนะ เป็นเนื้อผงไม้ไผ่สีสุกนะครับ ก็สร้าง สองหมื่น เหมือนกันนะครับ เนื้อผงไม้ไผ่นะครับ ผมก็เช่ามาอย่างละอย่างละเนื้อนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมว่าพระผงก็ ก็ดีนะ อย่างรุ่นปลดหนี้ก็จะเป็นเนื้อผงทองหลางไม้ทองหลางนะครับ หรือจะเป็นอย่างเนื้อเนื้อผงจูซาแดงหน้ากากทองอะไรเงี้ยครับ เนื้อผงก็สวยนะครับ แล้วก็ เก็บไว้นะครับ เช่าบูชาราคาวัดนะครับ แล้วก็ล่าสุดผมก็น่าจะได้ จำปีโสธรเนื้อนวะนะครับ เดี๋ยวพระออกเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่าไม่ได้ราคาวัดนะครับ พอดีว่า จองไม่ทันนะครับ